สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ลือหนักคีกอร์โมราเอส ดาวยิงคนใหม่แห่งค่ายปราสาทสายฟ้า เด็กในสังกัดของดิเอโก้ หลุยส์ ซานโต บุรีรัมย์ยูไนเต็ด พวกเขาเป็นทีมที่เดินเกมเร็วในตลาดนักเตะอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะนักเตะต่างชาติ ล่าสุดมีข่าวลือหนาหูว่า พวกเขากำลังจะได้ดาวยิงคนใหม่มาล่าตาข่ายในซีซั่นหน้า อย่างอีกอร์ โมราเอส กองหน้าดาวรุ่งวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี ปัจจุบันยังไร้สังกัด สำหรับคีกอร์ โมราเอส อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ฤดูกาลล่าสุดเจ้าตัวลงสนามกับทีมคัมปิโอนาโตเบรสตา แปด นัด แต่ยิงคู่แข่งไม่ได้เลย แต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โมราเอสลงสนามทีมโคปาเบรสตา สิบสอง นัด ยิงได้ถึง เจ็ด ประตู ถือว่าบุรีรัมย์พวกเขาเสริมทัพอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งนักเตะที่มีข่าวลือกับบุรีรัมย์ที่จะย้ายมาเล่นในฤดูกาลหน้า ทั้งไทยและเทศประกอบไปด้วย รายแรกเป็นนิวเทอริส อดีตผู้รักษาประตูของ คิว พี อาร์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อายุ สามสิบสี่ ปี รายที่สองเป็นเคอร์ตินกุส เซนเตอร์แบ็กออสซี่ วัย สามสิบเอ็ด ปี ย้ายจากเมลเบิร์นซิตี้ รายที่สามเป็นมาติอุส วากัส กองกลางบราซิเลียนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เด็กในสังกัดของดิเอโก้ ลุยซันโตอีกราย รายที่สี่เป็นซารากัมโปส แบ็กซ้ายดาวรุ่งฟอร์มแรง ลูกครึ่งไทยไซปรัส วัย ยี่สิบสอง ปี ส่วนนักเตะที่มีข่าวใหม่ว่าจะย้ายมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าคือ พิทวัฒน์ สุขกิจธรรมกุล กองกลางตัวรับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ส่วนนักเตะที่มีข่าวว่าจะย้ายออกจากรังปราสาทสายฟ้า ในฤดูกาลหน้ามีศุภชัยใจเด็ด ย้ายไปโอชเวนในลีกเบลเยียม สำหรับเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดย้ายไปโอชเวนในลีกเบลเยียม เป็นดีลสลับตัวกับทางสุพนัทเหมือนตา ซึ่งทางเจ้าแบงค์จะย้ายออกจากโอชเวนไปซบเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีเจ้าของเป็นคนไทย สื่อวงในได้เปิดเผยว่าเจ้าอาร์มศุภชัยใจเด็ดเตรียมเก็บข้าวเก็บของไปเล่นในลีกเบลเยียมในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอน รายต่อมาที่จะย้ายออกจากรังปราสาทสายฟ้าคือ อิฟานดอเลาะกองกลางตัวรับของทีมที่ปล่อยให้ทางอุทัยธานี เอฟซี ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลนี้ โดยทางอิฟานดอเลาะจะย้ายไปร่วมทีม บีจี ปทุมในฤดูกาลหน้า เพื่อไปสแตนบายสารัชอยู่เย็น ซึ่งทาง บีจี ปทุมต้องการตัวอิฟานดอเลาะ ที่มีสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับสารัชอยู่เย็น โดยทาง บีจี ดึงตัวไปแทนสารัชอยู่เย็นที่มีอายุเยอะแล้ว และเป็นดีลสลับตัวกับพิติวัฒน์สุขกิจธรรมกุลกองกลางตัวรับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด และรายล่าสุดที่มีข่าวว่าจะย้ายออกจากรังปราสาทสายฟ้าคือ สุพร ปิณกาตโพ ย้ายไปราชบุรี เอฟซี เพื่อโอกาสในการลงเล่นหลังจากที่เจ้าตัวย้ายออกจากเมืองทอง เจ้าตัวแทบจะไม่รับโอกาสลงสนามเลย งานเข้าทีมชาติไทยก่อนดวลจีนนัดชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชีย ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือแดนประดิษฐ์ เตรียมนำลูกทีมไปชี้ชะตาคัดบอลโลกโซนเอเชีย กับทีมชาติจีนในวันที่ หก มิถุนายนนี้ ณ สนามเซินหยางโอลิมปิกเซ็นเตอร์ มาซาทาดะ อิชิอิต้องเจอปัญหาใหญ่สองเด้ง หลังจากก่อนหน้านี้มีการยืนยันออกมาแล้วว่า นิโคลัส มิเคลสันอดช่วยทีมชาติไทย หลังจากที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บในเกมลีกเดนมาร์ก หลังจากที่เจ้าตัวสไลด์ไปชนเสาประตู ต้องพักยาวถึง สอง เดือน ล่าสุดทางมาซาทาดะ อิชิอิต้องช็อกอีกครั้ง หลังมีรายงานว่าไม่สามารถใช้งานพรรษาเหมวิบูลย์เซนเตอร์แบ็กตัวหลักของทีมได้ หลังจากมีรายงานว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บ ทำให้มาซาทาดะ อิชิอิหมดสิทธิ์ใช้งานเซนเตอร์แบ็ก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนรายนี้อย่างแน่นอน ทำให้ทางมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือทีมชาติไทยเหลือเซนเตอร์แบ็กที่เคยใช้งานเพียงแค่ สาม คนคือ สุพรรณทองสง เอเลส ดอเลาะ และจักรพันธ์ไพรสุวรรณ หรืออาจจะถึงเวลาที่จะต้องเรียกโจนาธานเข้มดี เซนเตอร์แบ็กจอมบู๊จากราชบุรี เอฟซี ก็เป็นไปได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเช่นไร จากการประชุมฟีฟ่าคองเกรสที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ สมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าได้บทสรุปเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนโลกชุด ยู สิบเจ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ โดยจะมีการแข่งขันขึ้นทุกๆปี ปีละครั้งนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันรอบสุดท้ายทั้งหมด สี่สิบแปด ทีม โดยแบ่งโควต้าแต่ละโซนออกมาดังนี้ ทวีปเอเชียได้ เก้า ทีม ยุโรป สิบเอ็ด ทีม แอฟริกา สิบ ทีม คอนคาเคฟ แปด ทีม อเมริกาใต้ เจ็ด ทีม และโอเชียเนีย สาม ทีม ซึ่งทางมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลคาดหวังเป็นอย่างมากว่าไทยเราจะสามารถไปเยาวชนโลกได้ หลังจากเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายเป็น สี่สิบแปด ทีม โดยการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียครั้งล่าสุด ไทยเราสามารถทะลุเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ ก่อนที่จะแพ้ให้เกาหลีใต้พลาดตั๋วเยาวชนโลกเพียงแค่นิดเดียว